นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
เปิดแล้ว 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 ตลาดอาทิตย์ส่องแสงวินเทจร้อยเอ็ดโรงเรียนชวิทยาเก่า เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นต้นไป พบกับลานกิจกรรม วงดนตรีโฟกซอง อาหาร เครื่องดื่ม ร้านค้า ของกินของใช้ทุกวันร้านดนตรีลานกิจกรรมทุกวัน
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
ทุกค่ำคืน ขายฟรี สานต่อเจตนารมณ์ราชาลูกทุ่งหมอลำพรศักดิ์ส่องแสง เพื่อช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าที่หาทำเลค้าขาย ใจกลางเมืองร้อยเอ็ด และเชิญร่วมแข่งขันดนตรีโฟกซองสองคนขึ้นไป ชิงถ้วยพร้อมเงินรางวัล ตลาดอาทิตย์ส่องแสง วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จองพื้นที่ขายสินค้าด่วนมีจำนวนจำกัดขายฟรี โทรศูนย์แปดเจ็ดสามสองสามสามสองแปดเจ็ด
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท คอม
คุณอาทิตย์ และ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า สี่ คุณวรยา อย่าลืม ตลาดอาทิตย์ส่องแสงวินเทจร้อยเอ็ด โรงเรียนชวิทยาเก่า เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นต้นไป พบกับลานกิจกรรม วงดนตรีโฟกซอง อาหาร เครื่องดื่ม ร้านค้า ของกินของใช้ทุกวัน ขายฟรี
ฝันถึงวันใหม่ คงสดใสสวยงาม